สวัสดีครับ วิชาฟิสิกส์ระดับมัธยมปลายนะครับ บทที่ สิบห้า แม่เหล็กและไฟฟ้านะครับ สอนโดยสุนทรพิมเสน หัวข้อ สิบห้าจุดสามจุดสาม นะครับ มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง นะครับ ก็หัวข้อนี้นะยังคงอยู่ในหัวข้อ สิบห้าจุดสาม หัวข้อ สิบห้าจุดสาม เนี่ยเป็นหัวข้อใหญ่นะพูดถึง โมเมนต์ของแรงคู่ควบนะครับ ในกรณีที่เป็นแรงทางแม่เหล็กนะเมื่อขดลวดวางอยู่ในสนามแม่เหล็กและมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน นะครับ จะเกิดโมเมนต์ของแรงคู่ควบ อันนี้คือหัวข้อใหญ่ แล้วจากหัวข้อใหญ่ สิบห้าจุดสาม เนี่ยเราแตกเป็นหัวข้อย่อย สาม หัวข้อย่อยนะครับ ก็คือหัวข้อย่อยแรกเนี่ยเราพูดถึง สมการนะครับที่ใช้หาโมเมนต์ของแรงคู่ควบนะครับ แล้วก็พิสูจน์สูตรอะไรให้ดูเรียบร้อยเสร็จสรรพมีตัวอย่างให้ดู นะ พอหัวข้อย่อยที่สองเราพูดถึงแกลวานอมิเตอร์นะครับเออแกลวานอมิเตอร์เนี่ยมันเกี่ยวอะไรด้วยก็เกี่ยวตรงที่เราสามารถเอาหลักการเกี่ยวกับโมเมนต์ของแรงคู่ควบเนี่ยเข้าไปอธิบายหลักการทำงานของแกลวานอมิเตอร์ได้ นะครับ นี้มาในหัวข้อย่อยที่สามก็คือหัวข้อย่อยนี้หัวข้อย่อยเนี่ยครับเออเราจะพูดถึงมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง นะครับอ่ะคำถามแรกสุดเลยมอเตอร์เกี่ยวอะไรด้วยเกี่ยวครับเพราะว่า อ่าในลักษณะคล้ายๆกับในแกลวานอมิเตอร์ก็คือเราสามารถเอา หลักการเกี่ยวกับโมเมนต์ของแรงคู่ควบเนี่ยเข้ามาอธิบายนะครับเออ การทำงานของมอเตอร์ได้นะครับมอเตอร์คืออะไรอันนี้ไม่ต้องอธิบายนะ มอเตอร์ก็คือเป็นอุปกรณ์ทางไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะ นะครับเออสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกลเออเราเรียนตั้งแต่เด็กๆหน้าตาของมอเตอร์ก็ไปแกะของเล่นดูได้เลยนะเออเจ้าม้วนขดลวดกลมๆนั่นแหละนะเออเวลาเอาถ่าน เอาสายไฟมาจ่อกับถ่านไฟฉายเนี่ยมันจะหมุนเห็นไหมเออนะมอเตอร์นะครับ ทีนี้ในกรณีของเราเนี่ยนะเรามาดูมอเตอร์อย่างง่ายนะในรูปนี้นะครับถ้าอย่างที่บอกนะห้องแลบโรงเรียนไหนเนี่ยเป็นห้องแลบที่ดีๆหน่อยก็น่าจะมีเจ้าตัวนี้นะครับเออลอง เข้าไปดูได้นะขอครูดูได้นะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์อย่างง่ายนะแต่มอเตอร์จริงๆที่เราเห็นในของเล่นเด็กมันอาจจะเป็นอีกรูปหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูอ่ะดูอันนี้มอเตอร์อย่างง่ายก่อน นะครับอันนี้ก็จะมีฐานนะ องค์ประกอบของมอเตอร์เนี่ยตัวสำคัญเลยก็คือขดลวดนะครับในที่นี้ให้เป็นมอเตอร์อย่างง่ายขดลวดเป็นสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยนะครับเออนะขดลวดสี่เหลี่ยมแล้วก็ระหว่างขดลวดเนี่ยจะถูกประกบด้วยแม่เหล็กแม่เหล็กทั้งสองข้างเนี่ย ก็จะปล่อยสนามแม่เหล็กออกมานะสนามแม่เหล็กก็พุ่งจากเหนือไปใต้นะครับเออ นี่ก็จะมีแกนหมุนของมอเตอร์ นะครับ แล้วก็จะมีแปรงสัมผัส เออ แปรงสัมผัสเนี่ยเป็นตัวป้อนกระแสเข้าไปในขดลวด ทำไมไม่ต่อสาย ไฟเข้าไปในขดลวดโดยตรง มันไม่ได้ครับ ต่อสายไฟไปเนี่ย เวลา มอเตอร์มันหมุนเนี่ยมันก็ม้วนสายไฟพันกันยุ่งวุ่นยุ่งเหยิงเลยนะ เขาก็เลยใช้แปรงสัมผัสเป็นตัวส่งไฟกระแสไฟเข้าไปนะครับ นอกจากนั้นก็จะมี commutator วงแหวนผ่าซีก เออ ตัวนี้ก็สำคัญอีกตัวหนึ่ง ถ้าไม่มีตัวนี้นะ มอเตอร์มันจะไม่หมุนไปทางเดียวครับ มันจะหมุนกลับไปกลับมาวุ่นเลยนะ เออ แกว่งไปแกว่งมาทำอะไรไม่ได้นะครับ เออ แต่การมี commutator วงแหวนผ่าซีกตัวเนี้ยมันจะช่วยให้ อ่า มอเตอร์เนี่ยไม่ว่าไม่ หมุนกลับไปกลับมานะ มันจะหมุนไปทางเดียว นะครับ อ่ะ อันนี้คือรูปโดยหลักนะครับ นะครับ อ่ะ ตัวละครมีอะไรบ้างนะ commutator วงวงแหวนผ่าซีกนะครับ แล้วก็เจ้า เอ่อ อะไรเนี่ย แปรงสัมผัสนะครับ นะ เอ่อ รูปมัน ถ้ารูปไม่ชัดนะ เปิดไปดูหนังสือหน้า หน้าเนี่ย นี่หนังสือในรูปเนี้ยนะครับ หน้าห้าสิบแปดนะครับ เออ เนี่ยรูปนี้แหละนะครับ เออ นี่จะชัดกว่า โอเคนะ เออ เนี่ยนะ มีอะไรบ้าง แปรงสัมผัสตัวมอเตอร์ นะครับ วงแหวนผ่าซีกนะครับ เออ แกนหมุน แม่เหล็ก แล้วก็เจ้า ขดลวด นะครับ เออ เราก็ ต่อไฟเข้าไปเนี่ยนะ มันจะมีขั้วไฟอยู่นะ ต่อเสียบ หัวแจ็คเข้าไปนะ ปล่อยไฟเข้าไป มอเตอร์ก็จะหมุน ถ้ามันไม่เสียนะ มันก็จะหมุนหมุนหมุน เอาละนะ อันนี้ก็เป็น รูปของมอเตอร์ นะครับ เออ ทีนี้เดี๋ยวจะขอโน้ตไอ้ตัวนี้ไว้นิดหนึ่งนะ ตัวละครสองตัวที่สำคัญมากเนี่ย เออ ตัวอื่นๆเนี่ยเรารู้จักกันแล้วนะ ขดลวดแม่เหล็กนะครับ แล้วก็แกนหมุนนะ ในตรงนี้เนี่ยเราขอโน้ตตรงนี้ไว้นิดนึง commutator วงแหวน ผ่าซีก เออ นะ ภาษาอังกฤษคือ split นะครับ เออ split ring commutator นะครับ เออ อันนี้นะครับ เออ ตัวนี้ เป็นอุปกรณ์ ทำให้ มอเตอร์ หมุนไปทางเดียว อ่าอ่ะเดี๋ยวจะอธิบายให้อีกครั้งหนึ่งอันนี้โน้ตไว้ก่อน แล้วก็อุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญก็คือแปรงสัมผัสนะครับเออแปรงสัมผัส แปรงสัมผัสตัวนี้นะครับเออภาษาอังกฤษใช้คำว่า contact นะครับ contact brush contact brush นะครับเอาละนะแปรงสัมผัสนี้ทำหน้าที่อะไรครับเออทำหน้าที่นะครับเออป้อนกระแสไฟฟ้าเข้าไปนะครับนะเออแทนการเอาสายไฟจ่อเข้าไปโดยตรงนะสายไฟจ่อไปมอเตอร์หมุนเนี่ยมันหมุนวนๆเดี๋ยวสายไฟก็ขาดนะครับเออเราจะใช้แปรงเป็นตัวป้อนกระแสยังไงอ่ะทีนี้หลักการทำงานของมอเตอร์นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้นะนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับแรงคู่ควบยังไงนะดูรูปนี้ครับนะต่อไปเราประเด็นนี้ทำความรู้จักกับมอเตอร์แล้วนะอุปกรณ์สองชิ้นที่เราโน้ตไว้ให้เป็นการเฉพาะเพราะว่าสองชิ้นนี้สำคัญนะครับก็รู้จักแล้วนะต่อมาเราลองมาดูหลักการทำงานครับเออดูรูปนี้นะเออหลักการทำงานนะครับอ่ะหลักการทำงานดูรูปที่หนึ่งก่อนครับนะดูรูปที่หนึ่งนะเจ้าขดลวดสี่เหลี่ยมนี้วางอยู่ในสนามแม่เหล็กนะครับเออทีนี้เราก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปนะกระแสไฟฟ้าก็ไหลผ่านนะครับไหลไปยังแปรงสัมผัสแปรงสัมผัสเนี่ยก็ปล่อยกระแสเข้าไปนะครับเออปล่อยกระแสเข้าไปโอ้กระแสนะเออนะครับเห็นไหมเราจะไม่เอาเราจะไม่เอาสายไฟเนี่ยจ่อเข้าไปโดยตรงไปยังแผ่นขดลวดเนี้ยถ้าสายไฟจ่อเข้าไปเนี่ยตอนมันหมุนเนี่ยโหสายไฟพันกันวุ่นนะใช้แปรงสัมผัสปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปปล่อยด้านนี้ครับแล้วก็วนวนวนมาอย่างนี้นะครับปล่อยเข้าวนปล่อยเข้าวนนะครับเริ่มต้นกระแสไฟฟ้าจะวนไปด้านนี้ครับใช้กดมือขวานะใช้หลักมือขวาชี้ไปทางกระแสไฟฟ้านะสนามแม่เหล็กจะพุ่งจากเหนือไปใต้นะเออสนามแม่เหล็กเนี่ยพุ่งจากเนี่ยนะดูรูปประกอบนะครับเออทีนี้จะเกิดแรงยังไงครับนะปลายนิ้วทั้งสี่ชี้ไปยังกระแสหักปลายนิ้วไปยังทิศสนามแม่เหล็กแรงกระทำลงล่างนะครับมันก็จะเกิดแรงกระทำลงด้านล่างถูกนะเออ งั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะในรูปที่หนึ่งนะขั้นที่หนึ่ง นะ มีแรงกระทำด้านดัน เอ บี ดัน ดันลวดด้าน ซี ดี นะครับนี่ แรงดัน ลวด ด้าน ซี ดี ลงล่าง เออ แล้วก็ในทางกลับกันครับกระแสไหลแล้วก็วนมาด้านนี้กระแสวนลงมาด้านนี้ ก็ใช้หลักมือขวาเหมือนกันมันจะทำให้เกิดแรงแม่เหล็กกระทำขึ้นด้านบนนะครับแล้วก็ และมีแรงทางแม่เหล็กนะ ดันลวด ขึ้นบน นะตรงด้าน เอ บี เออเกิดอะไรขึ้นครับอันนี้ดันลงล่างนี่ดันขึ้นบนมันก็พลิกอย่างนี้เลยนะมันก็จะหมุนถูกไหมแรงตัวนี้เป็นแรงคู่ควบนะครับ เออแรงคู่ควบกระทำในทิศขนานกัน นะอ่าแต่ทิศตรงกันข้ามแต่ในลักษณะที่ขนานกันเกิดอะไรขึ้นครับดันปุ๊บ นะมันก็หมุนพลิกกลับมาอย่างนี้ นะครับ นี่รูปที่สองหมุนจนกระทั่งตั้งฉาก เออหมุนจนกระทั่งตั้งฉาก พอตั้งฉากปั๊บเกิดอะไรขึ้น ฮะ สองกระทั่ง ระนาบ ขดลวด ตั้งฉาก กับระนาบเดิม กับแนวเดิม เออระนาบขดลวดตั้งฉากกับแนวเดิม นะครับหรือตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก นะเออ เกิดอะไรขึ้นครับดูรูปที่สอง พอตั้งฉากอย่างนี้ปั๊บ เราใช้หลักมือฝาเหมือนเอ่อมือขวาเหมือนกันนะชี้ไปยังทิศสนาม นะครับเออ เอ่อชี้ไปยังทิศกระแสนะแล้วก็ใช้ อ่า อ่า อะไรล่ะเนี่ยนิ้วนะครับเออ ดันไปทาง สนามแม่เหล็กนะครับ อันนี้ ซี ดี โดนดันลงไปด้านล่างแล้วนะ อันนี้ A อันนี้ เอ บี ที่จริง <laughs> กระแสมันน่าจะผิดนิดนึงมันน่าจะวนมาด้านนี้เอาละทีนี้สาระสำคัญนะครับเออรูปมันน่าจะน่าน่าจะผิดนิดนึงนะครับเออ เอ บี กระแสน่าจะวนมาด้านนี้ อ่าไม่เป็นไรนะอ่าทีนี้พอมันระนาบของขดลวด พลิกกลับมาตั้งฉากกับระนาบเดิมแบบนี้เกิดอะไรขึ้นครับ แรงที่เกิดขึ้นนะมันจะกระทำในทิศขึ้นบนอันหนึ่งลงล่างอันหนึ่ง อ่ามันจะเป็นแรงที่ตรงกันข้ามกันมันจะหักล้างกันหมดกรณีนี้ ไม่เกิดเป็นแรงไม่เกิดโมเมนต์ของแรงคู่ควบแล้วนะครับเพราะว่าแรงมันหักล้างกันหมด นะครับ ณกรณีนี้นะครับพอถึงฉากนี้นะตามหลักการนะครับเออ ถึงตอนนี้แรงลัพธ์นะครับ ที่กระทำ ต่อขดลวด ทั้งหมด เป็นศูนย์นะเมื่อแรงลัพธ์กระทำเป็นศูนย์ นะครับเกิดอะไรขึ้นครับตามหลักแล้วเนี่ยขดลวดมันไม่ควรจะเคลื่อนที่ต่อไป นะครับเออขดลวดจะไม่เคลื่อนที่ต่อไปนะนั่นตามหลัก นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่านะขดลวดมันมีความเฉื่อยไง นะพอมันเคลื่อนที่แต่เดิมเนี่ยมันยังเคลื่อนที่ติดพันอยู่ เราไม่ใส่แรงลงไปแล้วแรงหายไปหมดแล้วแต่มันยังเคลื่อนที่ติดพันอยู่นะเออมันยังมีอ่ามันก็จะเคลื่อนที่ต่อไปนะครับตามหลักของความเฉื่อยย้อนกลับไปบทกลศาสตร์นะครับเออ แต่ เนื่องจากความเฉื่อย ของขดลวด นะ ความเฉื่อยก็ในที่นี้อาจจะอธิบายได้ดี ยังเคลื่อนที่ติดพันอยู่ เคลื่อนที่ใช้ภาษาแบบชาวบ้านนะ ที่ติดพันอยู่ครับ เออมันยังติดพันอยู่ <laughs> นะแต่เดิมมันเคลื่อนที่ไงเอาแรงออกแรงหายไปหมดแล้วแต่มันยังติดพันอยู่เคลื่อนมันก็ยังคงเคลื่อนที่ต่อไป นะครับเออเคลื่อนที่ติดพัน หลักที่อธิบายตรงนี้ก็คือหลักเกี่ยวกับความเฉื่อย นะครับพอมันเคลื่อนที่ติดพันปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับมันก็จะพลิกกลับ นะครับเออพลิกกลับกลายเป็นอะไรครับกลายเป็น เอ บี มาอยู่ด้านนี้ ส่วน C A เอ่อ ซี ดี มาอยู่ด้านซ้าย เอ บี มาอยู่ด้านขวา นะครับ เอาละพอถึงช็อตนี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับ นะพอมาถึงรูปที่สาม นะครับด้านของขดลวด นะเออ ด้านขดลวด เอ บี และ ซี ดี มันจะสลับด้าน พอสลับด้านปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับ กระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าไปจะสลับทิศเออ นะสลับด้านปั๊บเนี่ยแต่เดิม เอ บี นะกระแสไฟฟ้ามันไหลมาลงลงมาด้านเนี้ยนะครับแต่พอมันสลับทิศปั๊บเนี่ยนะสังเกตนะ เอ บี เนี่ยกระแสมันเออ ไหลไป ขึ้นไปด้านโน้นแล้ว นะ อ่า ซี ดี สลับด้าน ส่งผล ให้กระแส ไฟฟ้า สลับทิศ โอ้ทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับแรงมันจะเปลี่ยนทิศ แต่เดิมมันส่งผลให้ขดลวดเนี่ยหมุนในลักษณะนี้นะหมุนตามเข็มนาฬิกาถูกไหมแต่พอมัน เออไอ้ขดลวดพลิกกลับสลับด้านการวุ่นวายแล้วเนี่ยแรงมันก็กลับทิศมันก็จะหมุนกลับในทิศ ทวนเข็มแล้วครับทีนี้เออมันจะหมุนกลับอย่างนี้แล้ว นะครับอ่านะ ปกติมันจะหมุนกลับอย่างนี้ นะแต่ว่าด้วยความช่วยเหลือของคอมมิวเตอร์วงแหวนผ่าซีก นะเออ แต่ ด้วย นะครับ อะไรล่ะการทำงาน ของ คอมมิวเตอร์วงแหวนผ่าซีก คอม มิว เทเตอร์ วงแหวน ผ่าซีก เสียดายเราไม่มีรูปเอ่อไม่มีอุปกรณ์จริงให้ดูนะจริงจะเห็นเลยนะการทำงานของไอคอมมิวเตอร์เนี่ยมันสลับกระแสไฟฟ้าอย่างมันคือเนี่ยอันนี้จาก อันนี้จากรูปเนี่ยเอ่อพอขั้วไฟฟ้ามันเข้าทางด้าน x y ใช่ปะพอไอ้ขดลวดสลับด้านปั๊บมันจะสลับเป็น y x อะไรพวกนี้นะอย่างนี้เป็นหลักการทำงานของคอมมิวเตอร์นะอันนั้นรายละเอียดนะครับเผื่อถ้าเราได้ เอาอุปกรณ์ตอนนี้มาลองเล่นดูก็อาจจะลองสังเกตดูก็ได้ในห้องในห้องทดลองนะรายละเอียด พวกนี้นะครับอ่ะด้วยการทำงานของคอมมิวเตอร์วงแหวนผ่าซีก เออเกิดอะไรขึ้นครับ จะช่วย ให้กระแส ไหลทางเดิม เออ ทำให้ มอเตอร์ หมุนต่อเนื่อง เออ แทนที่มันจะพลิกกลับแต่มันจะหมุนต่อเนื่องนะดูรูปนะครับเห็นไหมเมื่อด้านซ้ายมือเนี่ยเอาละแต่เดิมด้านซ้ายมือคือ เอ บี แต่ตอนนี้ด้านซ้ายมือมันจะเป็น ซี ดี แต่ด้วยคอมมิวเตอร์ตอนนี้มันจะทำให้กระแสที่ไหลด้านซ้ายมือเนี่ยมีทิศ ชี้มาด้านนี้เหมือนเดิมกระแสที่ขวามือเนี่ยมีทิศชี้ไปด้านโน้นเหมือนเดิมนะครับเพราะเมื่อกระแสเหมือนเดิมมันก็จะหมุนเหมือนเดิมนั่นเอง นะครับเออมันก็จะหมุนเหมือนเดิม นะเอองั้นมันก็จะไม่แกว่งไปแกว่งมานะครับเอาละอันนี้ก็คือหลักการทำงานของมอเตอร์อย่างง่ายนะครับนะก็ไม่ยากนะครับเออนะก็หลักการง่ายๆนะ step แรกก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปนะเกิดแรง กระทำต่อด้านของขดลวดเกิดโมเมนต์ของแรงคู่ควบ นะครับเออก็ทำให้มอเตอร์หมุนพอหมุนปั๊บหมุนกระทั่งตั้งฉากอันที่จริงมันไม่ควรจะหมุนต่อไปแล้วแหละแต่ด้วยความเฉื่อยมันก็จะหมุนต่อไปพอหมุนต่อไปปั๊บกระแสกลับด้านแต่คอมมิวเตอร์ช่วยเอาไว้ไม่ให้กระแสมันกลับทิศ ฮะด้านนี้กระแสยังมาทิศเดิมด้านนี้กระแสก็ยังคงเป็นทิศเดิมนะครับ แล้วก็มอเตอร์ก็จะคงหมุนไปทางเดิมตลอดนะครับมันก็จะหมุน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 ไปเรื่อยๆนะโอเคนะครับอันนี้ก็คือสรุปหลักการทำงานของมอเตอร์ได้ง่ายๆตามนี้ นะ เอาละต่อประเด็นต่อมานะ ทีนี้เนี่ย มอเตอร์อย่างง่ายในรูปแบบนี้นะที่เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเนี่ยเราลองเล่นดูนะถ้าเราเริ่มให้มอเตอร์หมุนโดยวางขดลวดเป็นแบบนี้มอเตอร์มันจะหมุน ปกติเรา ใส่ไฟฟ้าเข้าไปนะต่อสายให้กระแสผ่านมอเตอร์จะหมุนทันทีเลยแต่ถ้าเราเริ่มต้นให้มอเตอร์มัน ตั้งฉากกับระนาบ แนวราบเนี่ยให้มันตั้งฉากเนี่ยถ้าเราเริ่มแบบนี้ลองใส่กระแสเข้าไปดูครับมันจะไม่หมุนเราต้องไปแตะมันนิดนึงแล้วมันถึงจะหมุนหมุนหมุนวนของมันไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้มอเตอร์เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยได้นะแต่บางจุดที่มันเริ่มสตาร์ทมันอาจจะสตาร์ทเองไม่ได้นะเพราะมันเป็นจุดที่มันไม่แรง แม่เหล็กมันหักล้างกันพอดีนะบางตำแหน่งเนี่ยแรงแม่เหล็กมันหักล้างกันปั๊บเนี่ยมัน ไม่เกิดโมเมนต์ของแรงคู่ควบมันก็จะไม่หมุน นะครับเอองั้นถ้าเราใช้มอเตอร์เป็นแผ่นอย่างเงี้ยมันจะมีบางจุดที่มอเตอร์อาจจะไม่หมุนได้ตอนเราเริ่มต้น นะครับ นี้เขามีวิธีการแก้ปัญหานี้ยังไงครับเขาก็ออกแบบมอเตอร์เนี่ยให้เป็นแผ่น ขดลวดสี่เหลี่ยมเนี่ยหลายๆขด อ่านะขดลวดสี่เหลี่ยมขดหนึ่งอันนี้ขดหนึ่งด้านนี้ก็มีขดหนึ่งแล้วต่อกัน ให้เป็นลักษณะที่คล้ายๆวงกลมแบบนี้ครับทีนี้ก็ไม่ต้องห่วงละ นะขดลวดสามขดเนี้ยมันเอียงทำมุมกันอย่างเงี้ยนะ มันต้องมี คือมันจะไม่มีวันเกิดขดลวด ที่ ทั้งสามขดเนี่ยมันตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กในรูปแบบนี้ถ้าขดลวดด้านนี้ตั้งฉากไอ้ด้านนี้ก็ไม่ตั้งฉากเพราะฉะนั้นมันก็จะมีตัวช่วยดึง นะมีอีกมีสักด้านแหละที่มันจะช่วยดึง ให้เกิดโมเมนต์ของแรงคู่ควบจะไม่เกิด ว่าทุกด้านจะตั้งฉากแบบนี้พร้อมกันเอออันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหา นะว่า ไม่ให้บางตำแหน่งนี่มอเตอร์มันไม่หมุนนะครับเออ นะฮะ ทีนี้เนี่ยเพื่อที่จะเพิ่มความเฉื่อยของมอเตอร์เนี่ยนะมันเขาเขาจะเพิ่ม พวก เหล็กอะไรเข้าไปบริเวณเนี้ยนะให้มวลมันมากขึ้นนะมวลมากมันจะมีความเฉื่อยมากขึ้นนะมันก็จะหมุน ไม่แบบไม่สะดุดนะครับเออเพราะว่ามันมีจะมีการเคลื่อนที่ติดพันได้เยอะ นะครับอ่ะละอันนี้ก็เป็นมอเตอร์ที่เราเห็นในของเล่นใช่ไหมของจริงเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยนะครับแต่อันนี้เป็นเป็นมอเตอร์ในห้องทดลองนะเป็นแบบง่ายๆนะอันนี้ของเล่น รูปนี้อ่าโน้ตไว้นิดนึงรูปนี้นะครับเป็นรูป ออกแบบมา เพื่อ ป้องกัน นะครับเออ ให้ เพื่ออย่างนี้นะออกแบบมาเพื่อให้ มอเตอร์ เริ่มหมุนได้ในทุกๆตำแหน่ง นะ เออนะครับก็คือถ้ามอเตอร์เป็นลักษณะนี้ไม่ว่ามันหมุน มาทำมุมเท่าไหร่กับสนามแม่เหล็กเนี่ย ไม่ว่าจะตั้งต้นเติมใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปที่ ระนาบขดลวดอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตามนะครับมันจะหมุนตลอดนะมันจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่ ขดลวดอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วเติมกระแสไฟฟ้าไปแล้วไม่หมุนนะจะไม่เกิดเหตุการณ์นั้นอันนี้จะหมุนตลอด นะครับเอาละอันนี้ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับมอเตอร์นะครับอันนี้ลองมาดูตัวอย่างกันนิดหนึ่ง นะเออดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่ สิบห้าจุดเก้า นะครับนะ มอเตอร์ไฟฟ้าอย่างง่ายเครื่องหนึ่งพันเป็นเส้นลวดทองแดงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง สี่ เซนติเมตร ยาว ห้า เซนติเมตร จำนวน ห้าสิบ รอบหมุน ได้รอบแกน นะหมุนได้รอบแกนวางไว้ในสนามแม่เหล็ก สามสิบ มิลลิเทสลา ถ้าให้กระแสไฟฟ้าในขดลวดขนาด สองร้อย มิลลิแอมแปร์จะเกิดโมเมนต์ของแรงคู่ควบ กับขดลวดมากที่สุดเท่าใดข้อนี้ให้หาโมเมนต์ของแรงคู่ควบเราก็ตั้งต้นที่สมการนี้เลยครับ นะอันนี้เขาบอกว่ามอเตอร์อย่างง่ายใช่ปะก็เป็นขดลวดสี่เหลี่ยม เอองั้นกรณีขดหา โมเมนต์ของแรงคู่ควบของขดลวดสี่เหลี่ยมนะของมอเตอร์ที่เป็นขดลวดสี่เหลี่ยมเราก็เอาสมการโมเมนต์ของแรงคู่ควบเข้ามาจัดการได้เลยนะเราก็ตั้งต้นที่สมการนี้ครับ n นะครับเออ <laughs> n อะไรละ n I A B cos theta นะครับอ่ะทีนี้เราก็แค่แทนค่าครับ n จำนวนขดลวดก็ ห้าสิบ รอบนะ นะครับเออห้าสิบแทนลงไป I I กระแสเป็นเท่าไหร่ครับ สองร้อย มิลลิแอมแปร์ก็คือเปลี่ยนหน่วยนิดนึงเป็น ศูนย์จุดสอง แอมแปร์เอาพันหารเข้าไป นะแทน I ด้วย ศูนย์จุดสอง นะครับเออ ต่อไปแล้วอีก A A เนี่ยเป็นขดลวดสี่เหลี่ยมนะครับเออขดลวดสี่เหลี่ยม นะกว้าง สี่ ยาว ห้า เซนติเมตร นะอันนี้ สี่ เซนติเมตร งั้นพื้นที่ A เป็นเท่าไหร่ครับ A ก็เอา ห้า คูณ สี่ นะเปลี่ยนหน่วยนิดนึงอันนี้ สี่ เซนติเมตร ก็คือ อ่า ศูนย์ จุด อย่างนี้ สี่ คูณ สิบ กำลังลบสอง อันนี้ก็เขียนเป็น ห้า คูณ สิบ กำลังลบสอง เมตร เมตร เออ นะงั้น A ของเราเนี่ยก็เอากว้างกับยาวมาคูณกัน นะครับ เอ เราก็จะได้ A เป็นเท่าไหร่ครับ A ของเราก็จะเป็น สี่คูณสิบกำลังลบสองคูณด้วยห้าคูณสิบกำลังลบสอง นะสุดท้ายก็ได้ A สี่ ห้า ยี่สิบคูณสิบกำลังลบสี่ เอ จริงเขียนสัญญากรวิทยาศาสตร์อย่างนี้ไม่ค่อย work ไม่เป็นไรนะครับ หรือคิดเลขออกมาเป็นเท่าไหร่อ่ะ เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็ได้นะครับเออ A ก็ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับเอ่อตารางเมตรนะครับยี่สิบคูณสิบกำลังลบสี่กำลังลบสี่เราสลับมาเป็นตัวส่วนด้านล่างก็เป็นสิบกำลังสี่ สิบกำลังสี่มันคือ หมื่นหนึ่ง ยี่สิบหารหมื่นก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง โอเคนะ เฮ้ย ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์สอง ดิเออนะตกศูนย์ไปอีกตัวนึงอ่าอย่างนี้นะครับอ่ะงั้นเราก็แทน A ด้วยอะไรครับเออ แทน A ของเราด้วย A ตัวนี้นะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง เอาละอ่ะ B B เป็นเท่าไหร่ครับ B เป็นสามสิบมิลลิเทสลา นะเออสามสิบมิลลิเทสลาก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็นสามสิบ เอ่อคูณสิบกำลังลบสามอ่ะ อ่าเทสลา นะครับเออ หรือเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์สาม เทสลาอ่าก็แทน B ด้วย ศูนย์จุดศูนย์สาม ลงไป นะครับ cos เซตาเออ cos เซตาเป็นอะไรครับเขาบอกว่าค่าสูงสุด นะครับกระแสไฟฟ้า เอ่อโมเมนต์ของแรงคู่ควบมากที่สุดนะครับโมเมนต์ M จะมากสุดเมื่อ cos เซตาจะต้องมีค่ามากสุดโจทย์ไม่ได้บอกว่าเซตาเป็นเท่าไหร่นะครับแต่เรารู้ว่า cos เซตา นะครับ มากสุดได้เป็นอะไรครับมากสุดเป็น หนึ่งนั่นเอง นะครับเออมันมีค่ามากสุดเป็นหนึ่งอันนี้เราต้องรู้นะค่า cos มากสุดๆแล้วเนี่ยก็เป็นหนึ่ง นะครับ อ่ะงั้นเราก็แทน cos เซตาด้วยหนึ่งนะครับ เอาละอ่ะเดี๋ยวเขียนให้อีกรอบหนึ่ง n แทนด้วยห้าสิบ นะ i ก็แทนด้วย ศูนย์จุดสอง a ก็แทนด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง อ่า b ก็แทนด้วย ศูนย์จุดศูนย์สาม cos เซตามากสุดได้เป็นหนึ่งนะครับคิดเลขออกมาเราก็จะได้ m เป็นเท่าไหร่ครับโมเมนต์ของแรงคู่ควบของมอเตอร์เครื่องนี้ก็จะเป็นหก นะคูณสิบกำลังลบสี่นิวตันเมตรนั่นเอง นะครับอ่ะก็เขียนได้เป็นแบบนี้ครับหกคูณสิบกำลัง ลบสี่ หน่วยก็เป็นนิวตันเมตรหรือ อ่ะลองคิดเลขออกมามันจะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หก นั่นเอง นะครับเออ นิวตันเมตรเอาละข้อนี้ก็ตอบตามนี้แล้วกันนะใช้สัญกรณ์วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยนิดนึง นะครับเออตอบเป็นให้สวยต้องตอบเป็น หกจุดศูนย์ นะครับเออ อ่ะเลข ครับก็เขียนเป็น หกจุดศูนย์ คูณสิบกำลังลบสี่นิวตันเมตรนะครับเออ อ่ะจบนะครับในส่วนของตัวอย่าง